สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรศสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่พระ เกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันก่อนอื่นนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจกดติดตามให้ก่อนนะอาจจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เวลากลับเข้ามาดูจะมีการแจ้งเตือนไปยัง ยูทูบของพี่ๆทุกคนนะครับ เวลาเข้ามาดูก็จะมีการแจ้งเตือนว่าอัพคลิปหลวงปู่ไหนเหรียญรุ่นไหนนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะ วันนี้พามาชมนะครับ พามาชมถือว่าเป็นพระเก่านะครับ พระเก่าสายอีสานนะครับ ก็คือ เหรียญนะครับ พระ หลวงพ่อองค์แสนนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ พระอาจารย์ฝั้นนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ โอ้โห เป็นเหรียญเก่าๆปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่ราคานี่ยังอยู่หลักร้อยเลยนะถือว่ารุ่นนี้ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านก็แล้วกันนะครับ ตามศัพท์ที่เราพูดกันในวงการพระเครื่องเนาะ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน นี่ภาพที่อยู่ตรงหน้าก็คือพระองค์แสนที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนคร ซึ่งพระธาตุเชิงชุมนั้นก็ถือว่าเป็น วัดที่ชาวสกลนคร ชาวนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดในอีสานนะครับ ให้ความเคารพศรัทธานะครับ ก็เป็นวัดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนครเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะมี พระหลวงพ่อองค์แสนนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ที่เอาไว้ กราบบูชานะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมเหรียญนะครับที่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ นี่นะครับวันนี้ก็สภาพอาจจะเก่านิดนึงนะพี่ๆนะวันนี้ถือว่ามาชมพระเก่าก็กันนะครับ ก็รุ่นนี้จะแบ่งมีอยู่สองบล็อกหลักๆนะอ่าบล็อกหลักๆก็จะมีบล็อกยันเต็มกับบล็อก อ่าไม่มียันนะ <laughs> บล็อกมียันกับไม่มียันนี่ด้านหน้าจะจะเหมือนกันอยู่นะครับ แต่ด้านหลังจะมีสองรูปแบบนี้อันนี้ ไม่มียันเนาะสององค์นี้จะเป็นบล็อกมียันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีสองรูปแบบหลักๆนะครับ อ่า นี่เลยนะครับก็จะมีทั้งมียันและไม่มียันเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก่อนเนาะอันนี้ความนิยมนะครับความนิยมตัวนี้จะนิยมมากกว่านะครับตัวนี้ถือว่าเป็นบล็อกแรกนะบล็อกที่ไม่มียันนี่จะถือว่าเป็นบล็อกแรกนะครับความนิยมนะเดี๋ยวเราดูชมนะครับพระเก่าๆนะครับพระยุคเก่าๆเลยนะสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับนี่ครับความเก่าเส้นเสี้ยนแบบนี้โอ้โหนะราคานี่ยังหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับอันนี้สภาพนี้ก็ สามสี่ร้อยนะอันนี้ถือว่าเป็นพระย่อยๆนะวันนี้ถือว่าเอามาให้ชมย่อยๆนะครับพระย่อยนี่ครับดูเส้นเนื้อเกินพระยุคนั้นนะครับโอ้โหเนื้อเกินนี่แบบชัดๆนะครับหลวงพ่อองค์แสนนี่ครับสวยๆนะครับก็แท้ดูง่ายนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีเกนะเป็นพระรุ่นเก่าที่ไม่มีเกด้วยเช่าหาได้สบายใจนะครับนี่ตัวนี้อาจจะสึกลงไปบ้างนะครับแต่ว่ายังพอเห็นนะครับองค์พระธาตุเชิงชุมครับนี่ครับสวยๆนะครับก็เป็นพระเก่าๆนะวันนี้ส่องพระเก่าๆกันนะครับนี่ครับขอบตัดก็อาจจะหลุดๆแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีเก๊นะครับเช่าเช่าได้อย่างสบายใจหรือว่าใครที่ไปพบเจอเนาะพี่ๆอยู่ที่จังหวัดอื่นก็อันนี้เป็นบล็อกมียันเนี่ยด้านหลังก็จะมียันเข้ามานะครับด้านหน้าก็จะมีความคมชัดขึ้นนี่ครับด้านหลังครับด้านหน้านะครับตัวนี้นี่ครับเนื้อเกินต่างๆครับความคมชัดนี่นะครับนี่ก็ราคาเบาๆนะหรือว่าคนไหนที่สนใจนี่ครับเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาได้นี่ครับบล็อกมียันจะมีเนื้อเส้นวิ่งตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับสวยๆนิ้วมือนี่ยังเรียงสวยนะนี่ครับการแกะพิมพ์นะครับของพระในยุคนั้นนี่ครับเนื้อเกินตรงเฉียงตรงฐานนะครับนะแต่ว่าก็ดูไว้เฉยๆครับไม่มีเกนะครับตรงนี้นะครับไม่มีเกเราก็ดูไว้เฉยๆนี่แหละครับนะเพราะว่านะเผื่อใครสนใจเช่าบูชานะครับหรือใครต้องการแบ่งก็ส่งภาพมาดูได้นะครับราคาหลักร้อยนี่ครับพื้นผิวนะครับก็พระธาตุเชิงชุมนะครับด้านหลังก็ตัวหนังสือก็จะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับนี่ครับสังเกตนะครับไอ้บล็อกมียันตัวหนังสือจะไอ้คำว่าพระธาตุเชิงชุมจะเต็มขอบก่อนเนาะจะชิดขอบมากกว่านะครับเดี๋ยวดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญวันนี้สองพระเกลากันนี่อันนี้เป็นทองฝาบาทนะครับปึ๊บวันนี้ยังถือว่าสภาพสวยอยู่นะนี่ครับโอ้โหเนื้อเกินนี่คมปิดเลยนะนี่ครับเส้นดูเส้นวิ่งนะโอ้โหนะนี่ด้านข้างก็ยัง ยังชัดๆเลย นี่ครับเส้นวิ่งตรงนี้นะครับ ขอบบนตรงนี้ก็โอ้โหนะ อาจจะสะท้อนแสงไฟด้วยนิดนึงนะครับ นะอันนี้เป็น ทองฝาบาทนะครับหลวงพ่อองค์แสนวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับนี่ครับ แท้ดูง่ายนะครับอ่าด้านหลังก็ โหคมๆเลยนะ รุ่นเหรียญนี้ยังคมๆนี่ครับเส้นเนื้อเกินอะไรนี่โอ้โหนะ นี่ครับวิ่งเนื้อเกินนี่ยัง ชัดๆเลยนะครับอันนี้เป็น พุทธศิลป์ในยุคนั้นนะครับเป็นช่างแกะพิมพ์ในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะพี่นะผมก็ยังไม่เกิดเลย <laughs> นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี่ผมก็ยังไม่เกิดเลยนะ ตัวผมนี่ครับ สวยๆนะครับท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็มีแบ่งปันเรื่อยๆนะครับหลักร้อยนะครับหรือพี่น้องท่านใดที่เป็นชาวสกลนครเนาะน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับหลวงพ่อองค์แสนของวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับในเรื่องของพุทธคุณนะครับในเรื่องของ บารมีขององค์หลวงพ่ออยู่แล้วนะครับก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับก็สุขสมหวังกันหลายคนนะครับในหลายๆเรื่องด้วยนะครับก็วันนี้ถือว่าเอาพระยุคเก่าๆเนาะพี่เนาะพระยุคเก่าๆที่แท้ดูง่ายนะครับเผื่อ ท่านใดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่จังหวัดอื่นอาจจะพบเจอก็ส่งภาพมาให้ดูได้วันนี้ก็จะได้เอามาให้พี่ๆเอามาให้ เอฟ ซี ของช่องพระเหรียญสายภูพานได้รับชมกันเกี่ยวกับเหรียญพระองค์แสน นะครับวัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครครับวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปวันนี้อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่เอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ